ครับ ก็กลับมาอยู่กับช่างเป้เช่นเคยนะครับผม
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ ธรรมดา
วันนี้ผมมีเครื่องเป็นตัว
พรุ่งนี้สั่งเดี๋ยวให้ลิสั่งให้พรุ่งนี้
Surface นะครับ ก็จะเป็น Surface Pro เจ็ด
ที วาย นะ
นะครับผม อาการที่มาก็จะเป็นอาการ เปิดติดแล้วก็ขึ้นหน้าโลโก้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูว่ามันขึ้นยังไงนะ ตอนที่เครื่องนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ มันก็จะมี ตัวโลโก้อยู่นะครับ ให้ดู เดี๋ยวผมลองชัตดาวน์ก่อนนะ อาการที่มาก็ตอนที่เครื่องมันดับสนิทเนี่ย พอเรากดเปิดมันก็จะขึ้นแค่โลโก้แล้วก็ตัดดับไปนะครับ เนื่องจากระบบไฟเนี่ยมันยัง วิ่งยังไม่ถึงตัว ซี พี ยู นะครับ เลยทำให้ตัว ซี พี ยู มันไม่ทำงานนะครับผม เดี๋ยวเรา รอเครื่องดับสนิทนะครับ แล้วก็ลองเปิดเครื่องกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นมาแค่นี้แล้วก็ ตัดดับไปนะครับ จะไม่ขึ้นรูปโหลด Windows ตรงนี้นะครับ แต่นี้เครื่องปกติแล้วนะครับ มันก็จะ มีหลอดโหลดนะครับ แล้วก็ ขึ้นหน้าตัว Windows ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ในการนี้ก็จะเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ ในการบูตโลโก้แล้วก็ตัดดับนะครับ ส่วนมากแล้วจะเกิดจากตัว เอช เอ็ม นะครับ ที่ทำงาน ไม่ได้ทำงานผิดปกตินะครับ
มัน regulate ทีนี้ ตัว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 มันเองอะมันจะเป็น
แต่ก็มี
regulate ครับพี่
อุปกรณ์อื่นนะครับ ที่มันส่งผล ในเรื่องของการบูตไม่ได้ด้วยนะครับ
ตัวของมันเองเลยมันรับไฟมามันรับไฟมา
ก็จะมีในส่วนของตัวเอ่อเมม
อ่าสมมติว่าพี่เสียบไอซีเข้าไปอ่ะมันยี่สิบโวลต์ถูกต้องไหมครับ
เอ่อตัว BIOS นะครับ มีในเรื่องของตัวหน่วยความจำ
อ่ามันยี่สิบโวลต์ทีนี้ว่า
นะครับ
มันจะต้องไปเข้า regulate
มีในเรื่องของเอช เอ็ม นะครับ มีชุดที่จะเป็นชุดไปเปิดตัวเอชเอ็ม
อ่ายี่สิบโวลต์เนี่ยมันจะวิ่งผ่าน
ตรงนี้ด้วยนะครับ
ก่อนก่อนที่จะไปถึงไอตัว ไอ พี regulate
มันจะ
มันจะวิ่งผ่าน
ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับ
อ่า
มันก็จะเกิดอาการนี้
วิ่ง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 ผ่าน MOSFET ชนิดอ่า
ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องไล่เช็คทีละจุดนะครับว่า จุดไหนกันแน่ที่มันมีอาการเสีย
P channel ก่อนหนึ่งตัว
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
แล้วไอ้ MOSFET P channel เนี่ยเดี๋ยวมันจะสร้าง
เอสเอสดี
enable ของมันขึ้นมาเองด้วยด้วยด้วยเอา R เนี่ยมันจะไปเอา R enable ของมันเอง
พวกชุดไฟ Enable นะครับชุดไฟ Enable เปิดตัวเอชเอ็ม นะครับ หรือในส่วนตัว BIOS เองก็ตามนะครับ BIOS เนี่ยเครื่องไหนเครื่องนั้นนะครับถ้าเราใส่ไฟล์ใหม่ไปเนี่ย
อ่าทีนี้ว่าจะผ่าน เดี๋ยวจะผ่านไอ้ตัว MOSFET ตัวนี้ออกมาแล้วจะผ่าน R สี่ค่าสี่ เจ็ดศูนย์
touch screen มันก็จะ touch ไม่ได้นะครับ
สี่เจ็ดศูนย์คือสี่สิบเจ็ดโอห์มก็คือ R ศูนย์สี่ออฟฟิศ
แล้วก็จะมีพวกชุด Enable อยู่ทาง
นะครับ
ด้านล่างตรงทางด้านนี้นะครับ
ทีนี้ว่า
ก็ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดอะไรนะครับของ
ไอ้ที่ผมพูดถึงเรื่อง R ตัวนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันก็จะมี
Pro ห้า Pro หกนะครับก็ Pro เจ็ดก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า ซี พี ยู เขาจะตัว
อ่ามันจะมี R
ใหญ่กว่ากันนิดนึง
R ค่าสี่เจ็ดศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์ก็คือหนึ่งศูนย์คือสิบสิบโอห์ม
อ่ะอย่างของเครื่องนี้นะครับที่ผมเจอเนี่ย ก็ไปเจอ ตรงนี้นะครับ
อ่านึกนึกออกใช่ไหมครับที่ผมพูดอ่ะ
ตรงนี้จะเป็นชุด หน่วยที่จะเข้าไปเปิดการทำงานของตัวเอชเอ็ม
ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับแล้วมันจะวางอยู่กระจุกเดียวกันแล้วก็จะมีไดโอดสามขาอยู่ตัวหนึ่ง
นะครับ ตรงนี้เนี่ยไฟมันไม่ออกนะครับ ทำให้ ซี พี ยู เนี่ยก็ไม่ร้อนนะครับเวลาจับพอเรากดเปิดเครื่องเนี่ยตอนขึ้นโลโก้มันก็จะอุ่นๆนิดเดียวแล้วก็ตัดดับไปนะครับเปิด
ฉะนั้นไอไดโอดตัวเนี้ยไดโอดสามขาตัวเนี้ยขาหนึ่งอ่ะมันจะเอามาจากก้อนแบตเตอรี่ อ่าอีกขาหนึ่งอ่ะมันมันจะเอามาจากไอ้นี่แหละมาจาก MOSFET ตัวนี้ที่ว่านี่แหละ
ได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ
อันนี้ถอดรหัสดู
แต่วันนี้ก็
ครับ แล้วก็พอพอมันได้ไฟจากอะแดปเตอร์
เปิดได้ปกติ
ทีนี้
เข้ามาปั๊บ
นะครับ
กำลังแจ้ง
มันจะผ่านไฟตรงนี้ไปปั๊บมันก็จะวิ่งเข้า
จอจอมีปัญหา ครับผมลูกค้ายังไม่เปิดลูกค้าเพิ่มแล้วแต่ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้สั่ง
อ่าออกจากที่มันมันก็จะไปวิ่งเข้าอ่าผ่าน
ก็เป็นพัด
ก็
ผ่านไดโอดสามขาพอผ่าน
เสร็จเรียบร้อย
เป็นพัดก็เป็นแบ
ไดโอดสามขาปั๊บมันก็จะ
นะครับอันนี้ผมก็ติด
ตก็พอเปลี่ยนแบตเสร็จแล้ว
วิ่งเข้า ไอ ซี regulate
กาวพร้อมที่จะส่งเครื่องให้
พอตอนนี้แจ้งลูกค้า
อ่าพอผ่าน
กับลูกค้าแล้ว
เพิ่มแล้ว
ไอ ซี
นะฮะ
ลูกค้าก็บอกว่าลูกค้าเพิ่มแล้ว
regulate ได้ได้รับไฟตอนแรกอ่ะมันมา ยี่สิบ
เรียบร้อย
แต่ว่าแบตยังไม่สั่ง
โวลต์ แต่ว่าพอมันผ่านพอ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 ผ่านพอผ่าน
ถ้าแบตมาก็จะกันได้อยู่
R ค่า สี่สิบเอ็ด โอห์มไปปั๊บแล้วก็มันผ่านไดโอดว่าวิ่งผ่านไดโอดอีกหนึ่งตัว มันก็จะเหลือประมาณสัก
คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ขอสรุปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
จากยี่สิบมันก็จะเหลือ
ไม่ดูเลย
สิบเก้าโวลต์กว่าๆอะไรประมาณนี้ครับพี่
ส่วน
อ่ามันจะทอนไฟลงแล้วแล้วเกิดก่อนก่อนที่มันจะไปเข้าไอไอทีไอ
หน้าร้านนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสิบสาขาด้วยกันนะครับ
ไอ ซี regulate
อยู่ในห้าง
อ่าทีนี้พอมาเข้าไอ
ทั่วกรุงเทพมหานครเลยนะครับผมแล้วก็
ซี regulate ปั๊บเนี่ยมันมันก็จะจ่ายไฟสามจุดสี่โวลต์สามจุดสี่สองโวลต์
มี สามารถทักมา
ทีนี้ก็
ขึ้นมา
สอบถามนะครับ
ดันไปหนึ่ง
ว่ามีหน้าร้านอยู่ที่ไหนนะครับหรือจะสอบถามอาการสอบถามราคาก่อนก็ได้ก่อนที่จะเข้ามา
แล้วมันจะเอาไอ้สามจุดสี่สองโวลต์ตรงเนี้ยเอาไปจ่ายกับอีกตัว ถ้าเกิดเป็น notebook เขาเรียกว่าพีซีเรียกว่า ไอ โอ
เรียบร้อย
ทำการซ่อมนะครับผมก็
เออ นั่นแหละแล้วก็ถ้าเกิดเป็น
สามารถคอนแทค
macbook เราเรียกว่า
ของ พิมพ์ชื่อร้านไปเลยก็ได้ครับ
เอช เอ็ม ซี
Smile IT Service บนหน้าเว็บไซต์นะครับผมสำหรับนี้ต้องไปขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
นั่นแหละครับ นึกออกยัง